วันนี้มาอยู่กับผม พี พี ยี่สิบสอง เค นะครับ วันนี้ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับเว็บ Youtu นะครับ ตอนนี้เว็บ Youtu ได้ปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาจองตั๋วขึ้นล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกกันง่ายๆ ภาษาชาวบ้านอย่างนี้แหละ คือไอ้เจ้าของเนี่ยมันบินไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ได้สายฟรีกับเขาไป ผมยินดีด้วย ใครทำหลายบัญชีแล้วได้จากเขาไป ผมยินดีด้วย อ่า ส่วนใครลงทุนเหมือนผมอะ ผมก็หลงคารมกับ อ่ะ ผมจะพูดอย่างนี้ ยูทูบเบอร์บางประเภท บางประเภทนะครับ คือเขาคารมดีจัด บาง บางคนนะ เขาคารมดีจัดทำให้คนหลงเชื่อเขาได้ คนพวกเนี้ยเขาไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับเราอยู่แล้ว ไอ้รายได้เขาอาจจะได้จากค่าคอมเรา อ่า อันนั้นจริง แต่พอเซิร์ฟปิดอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีผลเสียกับเราเลย อ่า ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ แต่ผมไม่พาดพิงใครสักคนเลยนะ อ่า ผมขอบอกไว้แค่นี้นะครับ อ่ะ มาเรื่องของเราต่อ ซึ่งใครลงทุนกับเว็บนี้ไป อืม เป็นข่าวร้ายครับ ไม่ได้ทั้งเงินคืน ไม่ได้ทั้งอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้เลยครับ อ่า ก็ต้องเข้าใจว่าเว็บพวกนี้เป็นการลงทุนแบบเสี่ยงมาก ไม่เหมือนอย่างพวกหุ้น หุ้นมีความเสี่ยงก็จริง แต่อย่างนั้นเราพอรู้ว่ามีหลักฐานว่าเราเงินเราหายเพราะอะไร เราขาดทุนเพราะอะไร แต่อย่างนี้มันนึกจะบินมันบินเลยครับ ถึงเรารู้ว่าชื่อ จะมีชื่อผู้โอน จะมีอะไรของเขา แต่เราไปแจ้งความเราผิดเขาไม่ได้ เพราะคนพวกนี้มีเงินครับ หนึ่ง กฎหมายบ้านไทยเรา เอ้ย กฎหมายบ้านเราอ่อนแอ ตำรวจ เผลอๆอย่า อย่าเรียกว่าตำรวจนะครับ เรียกว่าโจรในคราบราชการดีกว่า อ่า บาง บาง บางหน่วย บางประเภท บางคนนะครับ ไม่ได้พาดพิงถึงใคร ก็มาขอพูดกันตรงๆนี่แหละ อ่า ถ้าคุณไปแจ้งความ ถ้าคุณเจอโรงพักดี ก็แสดงว่าเขาจะช่วยคุณเต็มที่ เผลอๆคุณอาจจะจับเครือข่ายเขาได้หมดเลย อันนั้นก็ถือว่าเป็นความยินดีด้วย แต่ถ้าหากเจอคนไม่ดี รับรองเขาเอาคุณแน่ เขาเล่นคุณแน่ อ่า นั่นแหละ มันคือความเสี่ยง ผมก็อยากจะแจ้งความเหมือนกันนะ ว่าผมก็โดนเหมือนกัน ผมเป็นหนึ่งในนั้น เป็นเหยื่อ เอ้ย เป็นเหยื่อที่โดนเหมือนกัน แต่ผมก็เอะใจ เอ๊ะ ยิ่งแบบนี้ด้วย เศรษฐกิจแบบนี้ด้วย ตำรวจอาจจะเปลี่ยนจากคราบคนดีเป็นคราบโจรก็ได้ อ่า ผมก็เลยเงิน เงินแค่นี้ของผม ผมก็เลยปล่อยดีกว่า ผมไม่รู้จะทำอะไรจริง ผมก็เลยปล่อยไป อ่า ก็วันนี้ก็มี มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบแค่นี้นะครับ ใครที่ลงทุนไปเสียใจด้วยนะครับ ไม่ได้ตังค์คืน ครับ สวัสดีครับ